อ่ะน้อง โอ้ย ไปแล้ว ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ววันนี้
น้องต้นไม้
กับ
แม่เบิ้ล
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
รำผีเสื้อครับ
วันนี้เรามาดูผีเสื้อนะคะ หนอนผีเสื้อที่เราเลี้ยงเอาไว้วันนี้กลายเป็นผีเสื้อแล้วนะ นี่ค่ะ ดูเลย ผีเสื้อนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่2นะคะ ตัวที่1อ่ะ เป็นผีเสื้อแล้ว แม่เปิ้ลปล่อยไปแล้ว เราเลี้ยงหนอนไว้ทั้งหมด10ตัวนะคะ ก็
น้องไม่จับแม่
เป็นผีเสื้อ2ตัวแล้วนะคะ แล้วก็ตายไป3ตัว แล้วก็ตอนนี้เป็นดักแด้อยู่ทั้งหมด5ตัวนะคะ อันนี้คือตัวสุดท้ายที่กำลังจะเป็นดักแด้นะคะ ตัวนี้ นอกนั้นก็เขาก็จะเป็นดักแด้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาผีเสื้อไปปล่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา อุปกรณ์ข้างในออก เหลือไว้แต่กิ่งไม้ไว้ให้เวลาเขาเป็นผีเสื้อให้เขาเกาะนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่เปิ้ลจะพาน้องต้นไม้ไปปล่อยผีเสื้อนะคะ
เอาไปปล่อยที่สวนตาครับ
ได้ จับไหม เห็นไหมจะให้น้องจับเอาไหม
จับ
หรอ
มันจะกัดน้อง
ไม่กัด ผีเสื้อไม่กัดครับ เนี่ยสวยเลยดูสิ
มัน
เนี่ยโหมีลายด้วยน้องเคยเห็นไหม
ไม่เก่ง
เนี่ย ดูสิ เป็นผีเสื้อแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยกันเลย
ก่อนที่จะพาน้องต้นไม้ไปปล่อยผีเสื้อนะคะ แม่เปิ้ลก็จะพาไปดูคลิปที่แม่เปิ้ลเอาผีเสื้อตัวแรกไปปล่อยนะคะ วันนั้นน้องต้นไม้ไม่อยู่บ้านค่ะ แม่เปิ้ลจึงไปปล่อยเองนะคะ ปล่อยแถวแถวบ้านค่ะ แถวนั้นมีต้นไม้และดอกไม้เยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ ไปดูน้องต้นไม้ปล่อยผีเสื้อตัวที่2กันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวจะพาน้องต้นไม้ไปปล่อยผีเสื้อกัน เดินเข้าไปเลย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละลูก เดี๋ยวเราก็จะมาปล่อยผีเสื้อกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเราแกะปล่อยเลยนะ ตรงนี้มีดอกไม้ด้วย แล้วก็มีเป็นต้นไม้เยอะแยะเลยนะ ตรงเนี้ย เห็นดอกไม้ไหมครับ
มีแหลมแหลมเหรอ
อ้าว ดอกไม้สวยเลย
มีแหลมแหลมด้วย
ครับ โอ้ย ไปแล้ว ไปเลย ยังไม่ทันได้จับเลยออกไปก่อน เดี๋ยวเรามาดู นี่ เดี๋ยวเรามาดูที่เหลือนะคะ อันนี้เป็น อุ้ย
ไหนลงมาเนี่ย
ลงเลยเดี๋ยวดูน้องดูหน้าน้องตรงนี้อ่ะน้องอันนี้เป็น ดักแด้ที่เหลือนะคะเหลือ1 2 3 4ตัวนะคะตัวนี้ออกไปแล้วนะตัวนี้ออกไปแล้วตัวนี้ออกไปแล้วนะคะตัวนี้นี่ออกไปเมื่อกี้เมื่อเช้าเลยนะคะที่เราปล่อยอันนี้กำลังจะเป็นดักแด้อีกหนึ่งตัวนะคะนี่เดี๋ยวเรามารอว่าจะเป็นผีเสื้อเมื่อไหร่แล้วแม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้จะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ นี่ปล่อยผีเสื้อเสร็จแล้ว แล้วก็เอาของออกมาแล้วนะคะให้เหลือแต่กิ่งไม้ไว้ให้เขาเกาะเพราะว่าอาหารเราไม่ต้องแล้วเพราะว่าเขาเป็นดักแด้หมดแล้วเราไม่ต้องให้อาหารแล้วแล้วที่เหลือเดี๋ยวรอเป็นผีเสื้อเมื่อไหร่แม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
เปิดนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ย ค่ะ